ของโยมเวลา จะได้ไม่ต้องมาฟังข้างหน้านะฟังไว้เลยโยมนะใครจะโอนจะเลยก็โอนซะเลย
ใช่ครับ
เป็นของมงคล
อะไรมาถวายครับ
เอาฟักทองมาค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าลูกค่ะ
อ๋อ ได้กล่าวว่าได้โชคเยอะ
ได้โชคค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนกว่า
ห้าแสนเนาะ ได้จากอะไรครับ
ก็
ได้จากเลข
สำหรับญาติโยมที่เดินทาง
ได้จากเลข
อ๋อ
มา
ก็พอดีเปิด
เพิ่งจะถึงก็อย่าลืมกราบไหว้
เปิดเจอก็ติดตามตลอดอะ
องค์บรม
แล้ว
อ๋อ
ครูปู่
พอดี
ขอออนไลน์
ฤาษีพรหมเมธซะก่อนโยม
จาก ขอในโทรศัพท์นะเนี่ย
นะไหว้ปู่ซะก่อน
ขอขอสามตัวตรงๆอ่ะ
นะ จะเจอค่อยว่ากัน
อ๋อก็เลยมาครั้งที่เท่าไหร่ครับครั้งนี้
เพิ่งมาครั้งนี้แหละค่ะแต่
ยังไม่เจอก็ไม่
อ๋อแต่
ติดตามตลอด
เป็นไรจ้ะ
ขอแต่เก่งครับ
นะ โยมไหว้
นี้นะครับวันนี้นะครับใครมาถึงแล้วนะครับมีความประสงค์นะครับอยากจะลงนะนะครับเปิดดวงเศรษฐีใหม่นะครับเดินขึ้นมาด้านบนได้เลยครับบนศาลาบุญช่วยแห่งนี้นะครับ
นะครับแล้วก็อธิษฐานขอพรให้เสร็จนะครับ พอเราจะไปถวายพระทองเราก็นำปัจจัยปักไปที่ต้นกระป่าด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้แล้วก็ นำฟักทองออก
มาเดินทางกันมาเยอะแยะมากมาย ในวันนี้ก็ขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และท่าน
ไหว้แล้วก็ขอพรองค์ปู่ฤาษีจะมีนิ้วลงมาเห็นไหมเป็นนิ้วชี้ใช่ไหมครับ นะครับ เห็นนิ้วชี้ที่ตักปูไหมเห็นไหมนิ้วชี้ลงมาเขามีเคล็ดความเชื่อว่า ไปสัมผัสหรือเอาศีรษะเนี่ยไปโน้มเข้า
นะยังไงก็แล้วแต่นะเขาก็ต้องถ้าเป็นโยมโยมลองคิดดิโยมก็ต้องมองนะเฮ้ยไอ้นี่มันโอ้โหนะ มันใจมันดีนะเนี่ยตายหาไปก็เป็นเทวดาใช่ไหมโยมถ้าเราทำในแบบเดียวกับท่านเนี่ยนะและเรียกท่านมาดูสิ่งที่เราทำนะทำ เจ้าจะขออัญเชิญ โตอาราดาบทและอุทกดาบทพระโก บาชีวกกุมาร
วันนี้ นะครับ ก็เป็นการอยู่แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตลอดเวลา แล้วก็สักการะ ด้วย นะครับ ที่ นะครับ ที่ ก็เป็น เป็นสิริมงคล เป็นสิริให้กับเรา หนึ่งร้อยบาทนะครับนะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ลงชื่อด้วยนะครับนะพานครูพานฟักทองชุดละหนึ่ง
ยืนขึ้นไม่ต้องนั่งยืนยืนไว้เลย
ไปจ่ายไปใส่ที่พานได้เลยค่าพานครูท่านใดไม่มีเงินสดก็โอนเข้ามาหาบัญชีนะบัญชีเป็นบัญชีของ
เราใส่หม้อร้อน เราใส่หม้อร้อน